บอกแล้วว่าอย่าแต่งหน้า น่าเกลียดเกินไป เด็กๆกลัวจนร้องไห้เลย
ว้าว ผิวของเธอดีจัง
ดูสิว่าคนไม่แต่งหน้ายังสวยขนาดนี้
เฮ้คนสวย ใช้เครื่องสำอางอะไร สามีฉันก็ตกหลุมรักกับคุณไปแล้ว
ตอนนี้ฉันก็จะไม่ได้แต่งหน้าเลย ฉันมักจะใช้โทนอัพครีมนี้ เนื้อครีมละเอียดมาก เพียงแค่ทาก็ปกปิดจุดด่างดำบนใบหน้าได้ ผิวมีความชุ่มชื้นและกระจ่างใส และไม่ต้องล้างเครื่องสำอางออก ล้างออกได้ด้วยเจลล้างหน้า
สาวๆทุกคนปีนี้เป็นพี่แมน อายุ 47 ปีแล้ว และฉันขี้เกียจแต่งหน้าก่อนออกไปข้างนอก ฉันทาแค่โทนอัพครีมนี้ คนอื่นคิดว่าฉันอายุ 30 ต้นๆ ในใจฉันไม่ต้องพูดเลยว่ามีความสุขแค่ไหน ลองดูสิ แล้วสาวๆที่ชอบใช้ครีมรองพื้น พวกคุณไปลองดูสิ ดูเหมือนอะไรวะ ทาหนักทุกวัน ของมันพวกนี้มันไปอุดตันรูขุมขน คุณทามันทุกวัน ล้างหน้าทุกวัน เหมือนหมีเลย สกปรกและผิวเหลือง ไม่สวยเลย ฉันจะบอกเลย หลายคนชอบใช้โทนอัพครีมนี้ สามารถใช้แทนครีมรองพื้น คุชชั่น และบีบีครีม ออกไปได้โดยตรง ผิวสวยแบบแม่ให้มา ใช้ดีมากเลยคุณแค่ ใช้เพียงเล็กน้อยทุกครั้ง ไม่ต้องใช้เยอะมาก จากนั้นใช้ฝ่ามือ เกลี่ยให้ทั่ว ตบมันสักพัก ขณะทา ดูผิวของคุณ จะเป็นแบบนี้ เรียบเนียน กระจ่างใส มั่นใจมาก ที่สำคัญคือ ไม่จำเป็นต้องล้างเครื่องสำอาง แค่ล้างหน้าตอนกลางคืนก็แค่นั้น ดูสิ่งที่คุณซื้อมา พวกครีมรองพื้น คุชชั่น
ถ้าคุณจะใช้ ก็ใช้เยอะๆ มาดูกันว่าหน้าจะเหลืองหรือเปล่า ฉันอยากจะดูว่าสามีคุณชอบหน้าคุณไหม โทนอัพครีมแบบเดียวของคนดังนี้ ให้นักเรียนทุกคนออกไปข้างนอกโดยทาเบาๆ นี่คือโทนอัพครีม มันใช้งานดีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำฝ้าหรือผิวคล้ำเหลือง ปกปิดได้ง่ายมาก บำรุงผิวและปกปิดได้ดี ไม่จำเป็นต้องล้างเครื่องสำอางออก ล้างออกได้อย่างง่ายดายด้วยเจลล้างหน้า เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า 30 ปี สาวๆที่อยากแต่งหน้าในลุคใสๆ แนะนำให้ลองเลย